เอาละครับก็สวัสดีครับวันนี้นะครับก็ เจอกับผม EGS 007 นะครับ <coughs> จากที่หายไปนานนะครับก็ติดธุระหลายๆอย่างนะครับไม่ได้ว่างทำ YouTube นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมา สอนทำ Intro แนวน่ารักใสๆนะครับ ก็ วิธีทำนะครับไม่ยากเลยนะครับ แค่ทุกคนน่ะต้องมีแอป KineMaster นะครับแต่ว่าต้องเป็นตัวโปรนะครับ เป็นผู้ใช้ฟรีเมียมนะครับ โอเคครับ วิธีการทำนะครับก็คือแบบเราไม่ต้องอะไรเลยนะครับเราก็ไป คัดลอกโปรเจกต์นะครับก็คือไปรับโปรเจกต์นะครับ กดเข้าแอป KineMaster มานะครับแล้วก็ กดตรงคำว่ารับโปรเจกต์นะครับ เห็นไหมครับแล้วมันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ ต่อไปเนี่ยให้เราเลือก Intro นะครับที่เราต้องการนะครับหรือว่าเลือกคลิปที่เราต้องการนะครับ ถ้าเราไม่ถูกใจนะครับเราก็กดกลับนะครับแล้วก็ไปเลือกหาอันใหม่นะครับ ก็ทีนี้นี่คือผมก็จะเอาตัวของ นี้นะครับ เรื่องของแมวเหมียวนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยให้ทุกคนนะครับกดดาวน์โหลดนะครับ พอมันดาวน์โหลดเสร็จแล้วเราก็กดกลับเลยนะครับ ส่วน ตรงนี้นะครับก็คือสำหรับคนที่ต้องการจะหา คลิปอื่นนะครับก็สามารถเลื่อนหาได้เลยนะครับ แต่ของผมเลือกได้แล้วนะครับเราก็กดออกนะครับ ต่อไปเนี่ยมันจะขึ้นมานะครับตรง โปรเจกต์ของฉันเนี่ย มันจะขึ้นมาเลยนะครับว่าชื่อเรื่องของแมวเหมียวนะครับ นี่นะครับ อันนี้พอดีผมโหลดเอฟเฟกต์เอาไว้แล้วนะครับ Asset นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูใหม่นะครับ ถ้าเกิดเรา ดาวน์โหลด โปรเจกต์มาแล้วนะครับ ขั้นตอนแรกเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้นะครับ มันจะมีขึ้นมาหน้านี้นะครับให้เรากดตรงคำว่า ดาวน์โหลดทั้งหมดนะครับแบบนี้นะครับ โอเค แล้วเราก็จะได้เข้ามาข้างในนี้นะครับ แต่ว่าของผมก็คือเป็น Asset แมวเหมียวนะครับ เป็น Intro แนวน่ารักน่ารักนะครับ ก็ทุกคนเล่นได้เลยนะครับ โอเคครับ ต่อไปเนี่ยก็ให้เรานะครับแค่ทำการเปลี่ยนชื่อนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงชื่อช่องนะครับ เราจะใช้ชื่อว่าอะไรก็ได้นะครับ ตรงช่องสีเหลืองๆนะครับ ตรงนี้ให้เรากดไปที่แป้นพิมพ์นะครับ แล้วก็เปลี่ยนชื่อของมันนะครับ เอาเป็นอะไรก็ได้นะครับ เน้นว่าอะไรก็ได้นะครับ ชื่อที่เราต้องการนะครับ เอาอะไรดีเนี่ย ก็แคทแมวแล้วกันแค่นี้นะครับ แคทแมวสตูดิโอนะครับ หรือว่าเอาง่ายๆก็ YT นะครับ เอาแค่นี้แล้วกันนะครับ นี่นะครับ มันก็จะเปลี่ยนชื่อช่องให้เรานะครับ แค่นี้ก็เป็นการจบเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ Intro แนวน่ารักใสๆนะครับ โดยที่เราไม่จำเป็นต้องทำให้มันยุ่งยากนะครับ ก็สำหรับใครที่ต้องการโปรเจกต์ตัวอื่นนะครับ ก็สามารถไปเลือกเอาได้เลยนะครับ เป็นโปรเจกต์ฟรีนะครับ โอเคครับ ต่อไปเราก็แค่กดเซฟนะครับ แล้วก็เลือกขนาดที่เราต้องการนะครับ โอเคครับ ต่อไปครับ ก็เป็นการเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้เรานะครับนำไปใช้ได้เลยนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ